ปวดมากข้างหลังเนี่ยปวดมากบางทียืนไม่ได้ต้องไปนั่งพัก
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมานานหรือยังคะ
เปิดมาได้ห้าหกปีแล้วค่ะแม่ก็ทำเองปรุงน้ำเองยกของเองยืนนานแม่ก็ปวดหลังปวดมากข้างหลังเนี่ยปวดมากบางทียืนไม่ได้ต้องไปนั่งพัก
ช่วงนั้นที่ทั้งปวดหลังทั้งนอนไม่หลับแม่ทรมานไหมคะตอนนั้น
ทรมานครับบางทีแม่เอายาหม่องทานะ
อ๋อ
แม่ไม่มียาแม่เอายาหม่องทาลุกมาทานวดเองบางครั้งแม่ก็กินยาพาราไปหาหมอหมอก็ไม่หายนะไม่หายปวดนะคนก็แนะนำมาให้กินยาตัวนี้กินได้ประมาณเกือบอาทิตย์อะแม่ก็เริ่มดีขึ้นไม่ปวดนอนก็นอนสบายนะ
ตอน โอ้
หลับสบายเลย
โอ๊ย
นอนตื่นสายได้เลยทุกทีจะตื่นตีสองตีสามนะ เดี๋ยวนี้แม่เนยตื่นสบายเลยไม่ปวดหลังด้วย
อ๋อ อืม กี่วันที่อาการปวดหลังของคุณแม่ค่ะ ที่รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้น
อ๋อ สองสองวันสามวันน่ะ
อ๋อ
เพราะแม่กินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งก่อนนอน แม่จะกินอย่างนี้แล้วแม่ก็ได้ยาทา นวด มาอีก
อืม
ก็ดีขึ้นนะ
เขาแนะนำเป็นตัวไหนคะแม่
อ๋อตัวนี้เลยค่ะโพยะเนี่ยค่ะ
อืมแล้ว
ดีมากมากเลยทาหายปวดด้วยใช้ดีค่ะการันตี มือทาเท้าทาทาได้ ไอเนี่ยดีที่แรกแม่ก็เป็นนะนิ้วล็อกเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มือชาแม่ใช้เนี่ย ตอนนั้นแม่ทายาหม่องยาหม่องก็ไม่หาย
อืม
แม่ใช้ไอ้เนี่ยแหละค่ะ
ใช้ทั้งสองอย่างทั้งทานด้วยแล้วก็ทั้งนวดด้วย แม่ว่าเป็นยังไงบ้าง จากความรู้สึกของแม่เลยหลังจากที่ใช้มา
อ๋อแม่ว่าแม่ใช้ถูกและดี ดีสองตัวเลยมันหายปวดและแบบถ้าทานยาด้วยนะมันไม่ปวดหลังนอนหลับสบายและนอนไม่ปวดกระดูกไม่ปวดหลังไม่ปวดอะไรเลยใช้ดีจริงๆ
แม่มั่นใจขนาดไหนคะแม่จ๋าหลังจากที่แม่ใช้มา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะแม่กินกับตัวแม่เองแล้วแม่ลองแล้วแคนฟานี่นะคะทานแล้ว แบบหลับสบายไม่ปวดหลังนอนง่าย ตื่นสายได้ไม่ทุกทีแม่จะตื่น ตีสองตีสามแม่นอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วใช้คู่แก่โพยะนี่นะคะดีมากเลยค่ะ
อืม
หายเมื่อยหายปวดข้อมือข้อเท้าดีมากเลยค่ะอยากให้ลองแคนฟาเดินลูกมันช่วยแม่ได้จริงๆปวดข้อปวดกระดูกปวดหลัง มันได้จริงๆแม่ทดลองแล้วแม่แล้วกินแล้วแม่นอนหลับมัน มันมันไม่ให้เรา สมองเราดีขึ้นไม่หลงไม่ลืม ถ้าไม่กินตัวนี้แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยคุณจะลืมลูกลืมหลานของคุณ
หยุด ปวด หยุด เมื่อย หยุด ลืม ด้วย แคนฟา แคนฟา บรรจุกล่องละ ยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษตอนนี้ ซื้อ สอง กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่องทันที จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สาม แถม สอง เห็นผลทันใจ แคนฟา สอง กล่อง น้ำมันนวดโพยะ หนึ่ง ขวด แถมฟรีไปเลยแคนฟา หนึ่ง กล่อง และน้ำมันนวดโพยะ หนึ่ง ขวด ราคาปกติ สามพันหกสิบแปด บาท ซื้อตอนนี้พิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ อย่ารอให้ปวดจนเดินไม่ได้ เริ่มดูแลสุขภาพกระดูกและข้อต่อของคุณด้วยแคนฟาตั้งแต่วันนี้ สั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติม โทรเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ห้า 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 หรือ ไลน์ แอท เพียวช้อปปิ้ง